สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน เรื่องราวที่จะเล่าในคลิปนี้เป็นเรื่องราวเรื่องเล่าจากคุณนานะคะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงผ่านมาแล้วประมาณ สามสิบ กว่าปีค่ะ คุณนาเล่าว่าตั้งแต่แต่งงานกับสามีก็ได้ย้ายไปอยู่บ้านสามีที่ทางอีสาน ได้ทำนาทำไร่ตามประสาคนต่างจังหวัดทั่วไป นาอยู่กับสามีมีความสุขดีมาก แต่สุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง จะเจ็บๆ ออดๆ แอดๆ ร่างกายไม่แข็งแรงทำอะไรก็ไม่ค่อยไหว ไปหาหมอ หมอก็บอกว่าไม่ได้เป็นอะไร คิดว่าเราไปทำอะไรไว้หรือเปล่าเนาะ เลยบนเอาไว้ว่าให้ร่างกายตัวเองกลับมาเป็นเหมือนเดิมสุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิมแล้วจะบวชให้หนึ่งอาทิตย์ คุณนาบนไว้กับเจ้าที่เจ้าทางที่บ้าน นาบอกว่าเจ้าที่ที่นี่แรงมาก คุณนาไปอยู่ที่นี่เกือบสองปีไม่เคยไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านเลย เพราะว่าคุณนาไม่ค่อยเชื่อเรื่องนี้เท่าเท่าไหร่ คุณนาเล่าว่าคุณนามาอยู่ที่นี่ก็จะสนิทกับเพื่อนข้างบ้านชื่อว่าแย้ม ซึ่งเป็นญาติกับสามีของเธอ ถ้าเรียกง่ายๆก็คือสะใภ้นั่นแหละ แยมถามนาว่าเคยไหว้เจ้าที่ที่บ้านไหมตั้งแต่มาอยู่ นาบอกว่าไม่เคยเลย แยมก็เลยบอกว่าที่นี่ที่แรงมากนะ ลองไหว้ท่านดูบ้าง ขอขมาท่านบ้าง ทำอะไรผิดไป หรือลบหลู่หรือรู้ไม่เท่าถึงการ ก็ลองทำดูนะ พอคุณนาได้คุยกับแย้ม คุณนาก็เลยมาขอขมาโดยการบนบานว่า ถ้าหายเจ็บหายป่วย ตัวเองจะบวชให้หนึ่งอาทิตย์ ตั้งแต่นั้นมาคุณนาก็สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้น จนมีลูกอีกคนเป็นลูกผู้ชาย ตอนแรกว่าจะมาบวช แต่ก็มีเรื่องให้คุณนาต้องผัดมาเรื่อยๆ จนลูกชายได้อายุ สี่ถึงห้า ขวบ ร่างกายคุณนาก็เริ่มที่จะแย่ลงอีกครั้ง คุณนาเลยตัดสินใจที่จะมาบวชทันที ตอนนั้นคุณนามาบวช คุณนาเล่าว่ามันน่ากลัวมากที่วัดจะมีกุฏิเล็กๆอยู่ประมาณห้ากุฏิทำเป็นบ้านไม้หลังน้อยๆ ที่คุณนาไปบวชมีแม่ชีอยู่สองรูป แม่ชีที่วัดนี้จะบวชแบบโกนผม แม่ชีสองรูปนี้บวชมานานมากแล้ว แม่ชีบอกนาว่าให้เรียกแม่ชีว่าแม่ได้นะ แม่ชีสองรูปนี้จะอยู่ที่กุฏิไม่ไกลแม่ชีมากนัก ให้นามาอยู่ใกล้ๆ ติดกับแม่ชีใหญ่ คืนแรกคุณนาบอกว่านอนไม่ค่อยหลับเสียงเหมือนคนเดินรอบๆกุฏิ บอกว่าไม่กล้าที่จะลุกขึ้นมาฉี่ รอยันสว่างเลย เช้ามาตื่นมาทำวัด พอสายๆ นาเล่าให้แม่ชีใหญ่ฟังเรื่องเมื่อคืนที่มีคนเดินรอบๆกุฏิ แม่ชีได้แต่พูดว่าไม่มีอะไรหรอก แม่ชีท่านได้บอกกับคุณนาว่า ถ้าได้ยินเสียงอะไรดึกๆก็คิดซะว่าเป็นแม่นะ คุณนาเล่าต่อว่าสองกุฏิที่ถัดจากกุฏิที่คุณนาไปพักก็จะเป็นกุฏิร้างไม่มีใครอยู่ ถัดมาจากกุฏิสองหลังที่ร้างก็จะเป็นที่เก็บกระดูกคนตายเยอะมาก พอวันต่อมาตอนเย็นหลังจากสวดมนต์เสร็จเรียบร้อย แม่ชีสองท่านก็มาเดินจงกรม รวมทั้งนาด้วย เดินจงกรมประมาณหนึ่งชั่วโมง เสร็จแล้วก็มานั่งสมาธิประมาณหนึ่งชั่วโมงก่อนจะไปนอน นาเล่าว่าแม่ชีใหญ่บอกให้ บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขาหรือกุฏิที่อาศัยอยู่ที่นั่นแหละ แล้วยังย้ำอีกว่าถ้าคืนนี้ได้ยินเสียงอะไร ก็ให้คิดว่าเป็นแม่นะ แม่ชีบอกคุณนาต่อว่า ให้หลับให้สนิทนอนให้สบายอย่าคิดอะไรมาก หลังจากเดินจงกรมหนึ่งชั่วโมงแล้วนั่งสมาธิหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เกือบสองทุ่ม ก็เริ่มจะเข้านอน ก่อนเข้านอนก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยว่าทำไมแม่ชีถึงพูดแบบนั้นกับตัวเอง ได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ในใจ คุณนาบอกว่าตอนนั้นใกล้ประมาณสักสามทุ่ม คุณนาก็ได้ยินเสียงคนมาเดินรอบกุฏิอีกแล้ว แต่ก็คิดว่าไม่ใช่แม่ชีแน่ๆ เพราะคิดว่าแม่ชีจะมาเดินจงกรมทำไมอีก ก็ในเมื่อหัวค่ำที่ผ่านมาแม่ชีก็เดินจงกรมเรียบร้อยแล้ว นั่งสมาธิเรียบร้อยแล้ว ก็น่าจะนอนได้แล้วนะ เพราะไฟบนกุฏิแม่ชีทั้งสองท่านก็ดับเรียบร้อย ไม่ใช่แม่ชีแน่ๆ คุณนาบอกว่าตอนนั้นคุณนานอนกลัวมาก แต่ก็พยายามคิดตามที่แม่ชีบอกว่าให้คิดว่าเป็นแม่ชีนะไม่ว่าจะเสียงอะไรก็ตาม คุณนาเล่าต่อว่าตอนนั้นคุณนาไม่ไหวแล้วเสียงมันดังขึ้น แล้วมันก็เดินถี่รอบๆกุฏิของคุณนาที่พักอยู่ คุณนาเลยตัดสินใจไปแอบดูว่าใช่แม่ชีไหม ตรงหน้าต่างจะมีรูที่พอจะมองเห็นไปด้านนอกกุฏิได้ คุณนาบอกว่ากุฏิของแม่ชีทั้งสองท่านก็ยังดับไฟอยู่ แต่แสงท้องฟ้าข้างนอกที่มันเป็นแสงสลัวๆของพระจันทร์เต็มดวง คุณนาเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มเดินก้มหน้า คุณนาบอกว่าลักษณะน่าจะเป็นผู้ชายเพราะว่าร่างใหญ่โตมาก แต่เดินก้มหน้าทำไม คุณนาบอกกับตัวเองนะตอนนั้นว่า มันไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แม่ชีด้วย และก็ไม่ใช่คนด้วย ทำไมต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ด้วย คุณนาเล่าต่อว่าคืนต่อมาก็จะเป็นแบบนี้อีก คุณนาคิดแต่ว่าเมื่อไหร่ที่จะครบอาทิตย์สักที คุณนาเล่าว่าณตอนนั้นคุณนาก็ตัดพ้อกับตัวเองว่า เราไปทำอะไรให้ ทำไมเราต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ เราแค่มาบวชแก้บน คุณนาก็เล่าต่อว่า ถึงเวลาเขาก็จะมาแบบนี้ทุกคืน คุณนาบอกว่า คุณนายกมือพนม แล้วพูดออกมาเบาๆว่าอย่ามาหลอกมาหลอนเลยนะ บวชเสร็จจะอุทิศบุญกุศลไปให้ แล้วก็มาถึงวันที่คุณนาบวชครบได้ทั้งเจ็ดวัน คุณนาก็กราบลาแม่ชีทั้งสองท่านแล้วกลับบ้านมาเล่าเรื่องนี้ให้แย้มฟัง แย้มได้ฟังเรื่องที่คุณนาเล่าเมื่อตอนไปบวชชี แย้มเล่าต่อว่ามีคนเคยโดนฆ่าตายที่นั่น ไม่รู้ด้วยว่ามีเรื่องอะไรจากที่ไหนมา โดนฟันมาแล้วก็หนีมาตายที่กุฏิตรงนั้น ชาวบ้านช่วยกันตามหาญาติแต่ก็ไม่พบญาติ แย้มเล่าว่าเรื่องนี้มันเกิดมานานแล้วนะ สงสัยยังไม่ไปเกิด คุณนาบอกว่าคุณนาหายสงสัยทันทีได้ยินจากปากของแย้มที่เล่าให้ฟัง คุณนาบอกว่าคุณนาไม่เคยรู้มาก่อน เพราะว่าคุณนาไม่ใช่คนพื้นที่นี้ตั้งแต่กำเนิด หลังจากนั้นมาที่คุณนาไปบวชเรียบร้อย ร่างกายคุณนาก็กลับมาแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยอีกเลย แล้วคุณนาก็บอกอีกว่าหลังจากนั้นคุณนาก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านทุกปี ไม่เคยลบหลู่ใดๆเลย ก็จบแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ถ้าชอบกดถูกใจ กดติดตาม คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังทุกท่าน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ